สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับผม พาทุกท่านครับมาดูเหตุการณ์รถแมคโคร ติดโดมครับ ซึ่งก็เป็น KOBELCOsk 200 ครับ ตอนนี้ก็สายฝน นะครับโปรยปลายลงมา ติดโดมไม่พอนี่ฝนตก ซ้ำเข้าไปอีก พิกัดครับปักหมุดมาที่ บ้านกระเทียมครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับอยู่ห่างจาก ถนนลาดยาง ท้ายหมู่บ้านเนี่ยเพียงแค่50 เมตรเท่านั้นเองนี่ตอนนี้เราจอดรถอยู่บนถนน นั่นก็รถ คนขับนะครับ หนุ่มเหิน คนขับนี่จาก บ้านพับตำบลสะขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งก็มาขับรถแมคโครให้กับ ท่านกำนันสัน แต่ว่าเดินลงไปครับยังไม่ถึง หน้างานเลยครับ ไปได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง เรียบร้อยครับ จริงๆแล้วจะจมตั้งแต่นู่นครับ ลอย คือทางลงน่ะเดินลงมาจากข้างหลังเนี่ยครับ เนี่ยเดินลงมาจากข้างหลัง ตามรอยเลยครับ ตามรอยเลยเดินลงไปเดินลงไป ไปจนถึงเกือบจะถึงคันนานู่นครับ ไปเกือบจะถึงคันนา แล้วจะจมครับ แล้วเดินกลับ เดินกลับ เดินกลับนี่เดินกลับมา ตามทางเดิมที่เดินไป แต่ว่าจะจมครับจะจมอีกก็เลยเบี่ยง ออกมาด้านขวา เบี่ยงออกมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ ลงเลยครับ แล้วทีนี้เจ้าของนา มาเห็นรถจมอยู่ที่นาตัวเองครับ ซึ่งก็เป็นนาที่เดินผ่านไปเท่านั้นเองแกก็บอกว่าจุดนี้ครับ เป็นจอมปลวกเก่าครับ จุดที่รถจมเลย เป็นจอมปลวกเก่าซึ่งก็ขุดจอมปลวกออกเมื่อ ปี2 ปีที่ผ่านมานี่เองครับ แต่ว่ารถแบ็คโฮนั้นก็ไม่รู้นะครับจะเดินผ่านไปทำงานจะไปขุดคลอง ก็เลยพลาดท่าจมซะก่อน แต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับ ฝนตกเลยเนี่ย ลักษณะจมนี่พอจมลงคนขับไม่ดิ้นเลยครับ หนุ่มเหินไม่ดิ้นเลย ก็หยุดอยู่ท่านี้เลย ใบแท็กมิดทั้งสองข้างครับ พอมองเห็นอยู่นิดนึงฝั่งซ้าย ก็คือฝั่งด้านนี้ ส่วนฝั่งด้านขวานั้น จมโคลนครับ เสมอราบไปกับพื้นดินเลย ซึ่งตอนนี้ก็รอปฏิบัติการกู้ต่อไปนะครับ ส่วนเราก็มาหลบฝนอยู่ในรถก่อน ฝนตก เหตุการณ์นี้นะครับจะจบลงอย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปครับ ตอนนี้ฝนตกหนักเลย สั้นๆครับ สวัสดีครับ